สวัสดีค่ะ กุ้งจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ จะมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ สาขาสองนะคะจะอยู่ที่ จังหวัดลำปางนะคะอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเรื่องเกี่ยวกับรถนะคะ หรืออุปกรณ์ อุปกรณ์รถไถนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์กุ้งได้โดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะมารีวิวรถรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่น อี เอฟ สี่ เก้า สี่ ที ของยันมานะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะจดทะเบียนอยู่ที่ปี สองห้าห้าหก นะคะ ราคารถรุ่นนี้นะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ใบดันหน้ากับตัวจอบหมุนนะคะ หรือว่าตัวโรตารี่นะคะเอ่อราคาดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถขนาด สี่สิบเก้า แรงม้า เป็นรถขนาด สี่ สูบนะคะ สอง เพลานะคะ เป็น เก้า เกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ถอยหลังนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาเข้ามาชมที่ตัวรถกันเลยนะคะเชิญเข้ามาได้เลยค่ะ สีตัวรถนะคะ จะเป็นสีเดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ สีตัว รถสีเดิมๆ แล้วก็ตัว กระทะนะคะ ก็สีเดิม ยาง ยางเดิมนะคะ ยางยังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกอย่างยังเดิมๆหมดเลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถไร่นะคะ กุ้งเอามาให้ได้ชมกัน รถใบดันนะคะ สีเดิมนะคะ เราค่อยๆไล่ชมไปนะคะ ทั้งหมดเดิมๆหมด รถคันนี้จะเป็นรถไร่นะคะ ราคาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหาตัวยันมา อี เอฟ สี่ เก้า สี่ ที นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์สองชิ้นใบดันหน้ากับโรตารี่นะคะ หรือจอบหมุนนะคะ ยางตัวนี้นะคะ สภาพเป็นยางเดิมนะคะติดตัวรถมาเลยนะคะ ตัวล้อกระทะทั้งหมดเดิมหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องโดยสารกันนะคะ ไล่ๆดูไปเรื่อยๆ สี สีตัวก็จะมีรอยถลอกบ้าง แต่เป็นสีเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ทางร้านยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตัวห้องโดยสารนะคะ เป็นสีเดิมๆนะคะ เบาะนะคะ เอ่อ เป็นเบาะยังสภาพดีอยู่นะคะ หลังคาค่ะ หลังคาไม่แตกไม่หักเป็นหลังคาเดิมนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ก็เป็นสีเดิมนะคะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะ ส่วนตัวยางค่ะ ยางตัวนี้ก็เป็นยางเดิมนะคะ ยางหลังซุ้มไอตัวล้อกระทะก็สีเดิมทั้งหมดนะคะ เดิมๆหมดเลยนะคะ ค่ะ ยางยัง เอ่อ ยางยังดอกยังใช้งานได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดูทางด้านหลังรถนะคะ รถจะยังไม่ได้ล้างอาจจะเลอะหน่อยนะคะ แต่เราให้ดูแบบสภาพรถกันเดิมๆนะคะ ตัวข้างหลังรถก็ยังดีอยู่ ตัว ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ อือฮึ ค่ะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถไล่ตัวไฟท้ายนะคะไฟเลี้ยวยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะคะไม่แตกเลยนะคะ รถคันนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะทางร้านไม่ได้ทำอะไรเลยจะเป็นรถสภาพเดิมๆไม่ต้องปรับ เอ่อแล้วก็ยังแห้งดีอยู่ยังไม่มีจุดยังไม่เห็นจุดรั่วตรงไหนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราขอเชิญช่างแนทมาทดสอบระบบของรถคันนี้ดูนะคะขอเชิญช่างแนทค่ะ เดี๋ยวการทดสอบระบบนะคะเราจะไล่เกียร์ไปเลยนะคะทดสอบระบบเกียร์ระบบเบรกระบบไฮดรอลิกนะคะแล้วก็มาดูเครื่องยนต์กันนะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้มีการจัดเก็บจัดเก็บเปลี่ยนซีลใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราเจอจุดรั่วซึมตรงไหนนะคะเราจะเปลี่ยนซีลให้นะคะ ค่ะรถสตาร์ทติดง่ายนะคะ ระบบเบรกยังใช้งานได้ปกตินะคะ รถคันนี้นะคะราคาค่อนข้าง น่าสนใจทีเดียวเลยนะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัวชุดใบดันหน้ากับตัวจอบหมุนนะคะ ค่ะ จะไล่เกียร์ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบ โฟร์วีลกันนะคะ รถคันนี้จะเป็นเอ่อเป็นรถขนาดสี่สูบนะคะใช้ ไถ ไถดินดันดินทำทำนาเข้าทำงานปาล์มยางพาราเข้าสวนอะไรได้หมดเลยนะคะรถรุ่นนี้รถปีห้าหกนะคะ ถ้าสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะยังไม่ได้มีการปรับสภาพอะไรถือว่าเอ่อเจ้าของคนเก่ามานี่คือเจ้าของคนเก่ารักษารถได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวช่างแนทเปิดเครื่องเลยนะคะเปิดเปิดฝากระโปรงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องยนต์ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะเรามาดูการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เราได้ทำการทดสอบระบบให้กับลูกค้า ได้รับชมแล้วนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะปีรถนะคะจะเป็นปี สองห้าห้าหก นะคะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะคะจากการทดสอบระบบนะคะจะเห็นว่ารถทำงานได้ปกติเลยทีเดียวนะคะทั้งหมดนี้จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะยังไม่ได้มีการจัดเก็บอะไรทั้งสิ้นนะคะก่อนการขายก่อนการส่งรถนะคะทางร้านเราจะมีมาตรฐานในการ เช็ครั่วเช็คซึมนะคะแล้วก็ เปลี่ยนกรองทุกกรองเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะท่านใดสนใจนะคะจะเข้ามาทดสอบระบบรถนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือว่าสนใจจองออนไลน์นะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับจองออนไลน์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะท่านใดสนใจนะคะ รถรุ่นนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่น อี เอฟ สี่ เก้า สี่ ที นะคะสำหรับวันนี้นะคะการรีวิวรถก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดในในการทดสอบระบบรถนะคะของกุ้งนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ มีคำแนะนำให้ทดสอบระบบเพิ่มเติมนะคะรถกุ้งก็ สามารถแนะนำเข้ามาที่กุ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวกุ้งจะทำการปรับปรุงนะคะเพิ่มการทดสอบระบบให้ลูกค้าแบบละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งก็ ขอบพระคุณนะคะที่ลูกค้าติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็กุ้งขอกำลังใจนะคะในการติดตามคลิปต่อๆไปของกุ้งด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ